คนโบราณ มีความ เคารพเชื่อมั่น ในพระคุณมารดาบิดา ขนาดไปรบทัพจับศึกเอาแค่ ชายผ้าถุงแม่ ไป ห้อยคอไปยังแคล้วคลาดปลอดภัยได้อันนี้เป็นเรื่องที่ เกิดขึ้นจริงท่านพลตรีเจริญ ท่านเล่าให้ฟัง ท่านไปรบสมัยก่อนผกค.ที่ทางแถบภาคเหนือภาคอีสาน แล้วท่านก็ถูกซุ่มยิงนะซุ่มยิง แม่ท่านก็ก่อนจะไปนี่ก็ เอาชายผ้าเนี่ย เย็บที่ปกเสื้อทุกตัวเลยนะฮะ ที่ท่านจะใส่เนี่ยแม่ในเย็บเอาไว้ที่ปกเสื้อให้ตลอดเลย แล้วก็เย็บใส่ใต้หมวกไว้นะ ท่านแคล้วคลาดมาตลอดนะท่านเล่าให้ฟัง คือ ท่านทำงานกอรมน.สมัยก่อนพัฒนาทำถนนหนทางในหลวงรัชกาลที่9เนี่ย พระราชทานสมเด็จจิตรลดา สมเด็จจิตรลดานี่ได้น้อยมากนะ มีใบพระราชทานเสร็จ แต่ ท่านเลี่ยมทองฝังเพชร เอาไว้ที่ห้องพระท่านเลย นะท่านเล่าให้ฟัง เพราะว่าท่านนิมนต์ไปฉันเพลที่บ้าน ท่านก็ นิมนต์ไปดูนะ ท่านเลี่ยมทองฝังเพชร สมัยก่อนก็ยังเป็นพระบวชใหม่ๆก็ถามท่านนะว่าเอ๊ะ พระระดับนี้ได้รับมาจากในหลวงเลยเนี่ย ทำไมท่านเอาไม่เอาใส่คอติดตัวไว้ นะท่านบอกว่า ท่านมีนะท่านมีที่ติดตัวท่านก็ เปิดสร้อยให้ดูเลย ก็เป็นล็อกเก็ต นะเป็นล็อกเก็ต พ่อกับแม่ท่านนั่นแหละ นะแล้วข้างหลังก็มี กระดูกพ่อแม่ตายแล้วนะ เอากระดูกไปติดไว้ข้างหลัง ก็มานั่งนึกแล้วท่านก็เล่าให้ฟังเรื่องที่ว่าเมื่อกี้เนี่ย ว่าท่านเนี่ยได้เห็นอานุภาพมา เพราะฉะนั้นที่เล่าให้ฟังนี้ก็คือเพื่อจะบอกว่า มารดาบิดานั้นมีคุณมากนะมีคุณมาก ดังนั้นในห่วง3 วันนี้นะคือวันเสาร์ วันอาทิตย์และวันจันทร์ซึ่งเป็นวันแม่ เป็นวันหยุดติดกัน3 วันนะถ้าเรามีโอกาสเราก็ปฏิบัติธรรม บูชาพระคุณแม่นะเพื่อ กตัญญูกตเวทีท่าน แล้วก็มีโครงการทางสายเอก ระหว่างวันที่10 ถึง 18 ที่ จะปฏิบัติกันนี้ก็เป็นความกตัญญูกตเวทีเช่นเดียวกัน นิมิตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดีนะ